ปู่ฤาษีนาคราชกับแนวทางลาวพัฒนาหลักกะฮานอยประจำมื้อนี้พุธที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ <coughs> เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ปู่ให้เด่น สี่ สอง เก้า ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
พญาหิริมุตพุทธพองพินกายดุจดังธานินต้องอ่อนเขี้ยวไพร พญาโอตปะองนาไคทองเรื่องงามอำไพข้าลำพนาคา พญาพหุสัจจเจ้านาคาทรงเสด็จลงมาชมพู่เจ้านาโค พญาจาขวุธองนาโควรกายใหญ่โตสีแสทรงงามพญาปัญญาเตชะทรงนามวรกายเหลื่อมงามเข้าพองนาคา ทั้งเจ็ดพระองค์ทรงเสด็จยาตราปกปักรักษาพระอุรังคธาตุงเอิงเอิงเอยชะเอิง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 